ขั้นตอนในการซักเสื้อผ้าด้วยเครื่องซักผ้ามีขั้นตอนดังนี้นะครับ 1. สำรวจความเรียบร้อยของเครื่องซักผ้า ระบบน้ำ และปลั๊กไฟ 2. ตรวจสิ่งของในกระเป๋าเสื้อ กระเป๋ากางเกง และกระเป๋ากระโปรง ถ้ามีหยิบออกให้หมด จากนั้นจึงใส่เสื้อผ้าเข้าไปในเครื่องซักผ้า โดยแยกซักผ้าขาว ผ้าสี และผ้าสีตก ไม่ปะปนกัน แล้วปิดฝาเครื่องให้สนิท 3. ใส่ผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาฟอกขาว ลงไปในเครื่องซักผ้า 4. ตั้งโปรแกรมการทำงานตามน้ำหนักและชนิดของเสื้อผ้า 5. เปิดสวิตช์เริ่มการทำงาน และไม่ควรเปิดฝาขณะเครื่องทำงาน โดยเฉพาะเครื่องซักผ้าแบบอัตโนมัติ เพราะจะทำให้น้ำหกเลอะเทอะ เครื่องซักผ้าอาจชำรุดเสียหาย และเสื้อผ้าไม่สะอาดนะครับ 6. เมื่อสิ้นสุดการทำงาน นำเสื้อผ้าออกจากเครื่องซักผ้าไปตาก แล้วถอดปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับ